เร็ว เร็วไปไหน นะ อ่ากระโดดจุดโอ้โหฟิวนี่ก็กระโดดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ กระโดดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยฝนตกนะ ฝนตกฝนตกไปยังไงนะ ไปแล้วฟิวไปแล้ว ฟิวไปแล้วครับฟิวไปแล้ว มันรู้จักเปียกนะเนี่ย ฮะ ฝนตกกันไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้ว เปียกไหมนะเปียกไหมนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเข้ามาเข้ามา นี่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  เร็ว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  มาเร็ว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  เปียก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  เปียกเปียกเปียก เออฝนตก มาเข้ามา เร็ว เร็ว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 เนี่ยมาหาพี่อ้วนเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย <coughs> เนี่ยพี่อ้วนอยู่เนี่ย เออ มาหาพี่อ้วนเร็ว พี่ข้าวผัดตัวอ้วน มาเร็ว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 ขึ้นมา โดด เออลงไปทำไม หืมฟ้าแลบเมื่อกี้เนี่ย พี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนก็ขู่ จะขู่เขาทำไมพี่อ้วนฮะจะขู่กาฟิวทำไม กาฟิวเขาไม่ได้สนใจเลยนะเนี่ยฮะ อืม <laughs> กับดูหน้าเขามอง เขาไม่ได้กลัวเลยนะเนี่ย ฮะ เขาไม่ได้กลัวพี่อ้วนเลยกาฟิวอ่ะ จะขู่เหรอจะขู่เหรอ อืม กาฟิวเฉยนะไม่ได้กลัวพี่อ้วนเลยนะเนี่ยเออ เอออยู่ด้วยกันสิ พี่อ้วนนี่จะขู่น้องอยู่เรื่อยเลยนะเนี่ย น้องก็ไม่กลัวพี่นะ อืม <laughs> ฟิวน้องแมวน่ารักนะครับอยู่กับแมว ธรรมดาธรรมดาแมวบ้านๆนะครับแมวบ้านๆพี่อ้วนก็จะเป็นแมวบ้านๆนะครับ ครับผมโอ้น่ารักมากเลย